เดี๋ยวโคกเทเลย สีสัน ใส่มะกอกหอมๆพร้อมจ้า อากาศมันร้อน เพื่อน ซิม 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 ซิมแม่ ซิม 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 ซิมแม่ เพื่อน ซิม ซิม แซ่บบ่ ยกนิ้วพร้อม มา มาค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ใส่มะกอกหอมๆพร้อมจ้า อากาศมันร้อน ใส่มะเขือเทศลงไป พอแล้ว
เพราะว่าใส่ปลาไหลมา
แนวมาใส่ เอาแนวมาใส่ หอมมากค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ซิม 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 ซิมแม่ หอมมากค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ซิม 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 ซิมแม่ แซ่บๆ แก้ง่วง เอาหาถาดมาใส่เป็นหลายเด้นี่
สามารถ
ใส่ขนมจีนลวกลงไปนำ ใส่ขนมจีนพร้อม ใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวโคกเทเลย สีสัน เพื่อน เอาหาถาดมาใส่เป็นหลายเด้นี่
สามารถ
ใส่ขนมจีนลวกลงไปนำ
พอบ่
พอแล้ว
เพราะว่าใส่ปลาไหลมา
แนวมาใส่เอาแนวมาใส่ เอาหาถาดมาใส่เป็นลูกหลายเด้นี่นะ
บ่พอแล้ว
เพื่อน เม็ดกระถินโรยบ่ลูก เม็ดกระถินโรยบ่ แนวแซ่บ
เป็นอะไรก็
ซิมซิมซิม ซิมแบบ
ไม่ทานแล้ว
ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ขนมจีนลวกลงไปนำ
เป็นอะไร
ขาดปลาร้าบ่ ใส่มะกอกหอมๆพร้อมจ้ะ อากาศมันร้อน ใส่นมจีนพร้อม
หลายนี่คือบ่แซ่บ
ใส่นี่ก็หลายอยู่ เคิ่งโคกเลย น่ากินบ่แซ่บ
หลายนี่คือบ่แซ่บ
ใส่นี่ก็หลายอยู่ เคิ่งโคกเลย น่ากินบ่แซ่บ ส้มตำซั่ว ใส่มะเขือ ใส่มะถั่ว ใส่เม็ดกระถินนำ ส้มตำซั่ว ใส่มะเขือ ใส่มะถั่ว ใส่เม็ดกระถินนำ ว่างๆหาแนวกินค่ะเพื่อนๆ ส้มตำซั่ว ใส่มะเขือ ใส่มะถั่ว ใส่เม็ดกระถินนำ ใส่มะเขือเทศลงไป ซิมซิมแซ่บบ่ยกนิ้วพร้อม <laughs> มามาค่ะ ส้มตำซั่ว ใส่มะเขือ ใส่มะถั่ว ใส่เม็ดกระถินนำ หอมมากค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ยกโคกเทเลย โอ้ สีสัน เสร็จแล้วจ้า
ตักหลายมันสิบ่แซ่บ
อันนี้ก็หลายอยู่ เคิ่งครกเลย น่ากินบ่แซ่บ หอมมากค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ใส่มะเขือเทศลงไป
ตักหลายมันสิบ่แซ่บ
อันนี้ก็หลายอยู่ เคิ่งครกเลย น่ากินบ่แซ่บ
เอาบ่
พอแล้ว
เพราะว่าใส่ปลาร้าหน่อย
แนวมาใส่ เอาแนวมาใส่ ใส่นมจีนพร้อม เม็ดกระถินโรยบ่ลูก เม็ดกระถินโรยบ่ แนวแซ่บ เพื่อน ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะกอกหอมๆ พร้อมจ้า อากาศมันร้อน ส้มตำซั่ว ใส่มะเขือ ใส่มะถั่ว ใส่เม็ดกระถินนำ เอาหาถาดมาใส่เป็นหลายเด้นี่
บ่ พอแล้ว
ยกโคกเทเลย สีสัน เพื่อน ว่างๆ หาแนวกินค่ะเพื่อนๆ เม็ดกระถินโรยบ่ลูก เม็ดกระถินโรยบ่ แนวแซ่บ จบโอเคเลย สีสัน
เอาบ่
พอแล้ว
เพราะว่าใส่ปลาไหลมา
แนวมาใส่เอาแนวมาใส่ แซ่บๆแก้ง่วง